สวัสดีครับพบกับดวง หนึ่ง นาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับคลิปนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์นะครับประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับเรามาดูกันว่าสัปดาห์นี้ชาววันอังคารจะเป็นยังไงบ้างฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพจ TikTok Dr. Thames Tarot Card นะครับแล้วก็สวัสดีช่วงวันเข้าพรรษานะครับแล้วก็วันอาสาฬหบูชาน้อมนำบุญมาฝากทุกท่านแฟนเพจลูกดวงด้วยเช่นกันนะครับเรามาดูว่าชาววันอังคารจะเป็นยังไงบ้างตั้งจิตไปพร้อมกันนะ ชาววันอังคารช่วงนี้สิ่งแรกเลยมีเกณฑ์พบแพทย์พบหมอที่โรงพยาบาลหรือต้องพาใครไปโรงพยาบาลระวังอุบัติเหตุหรือต้องไปงานศพคนที่รู้จักนะให้ทำบุญลงศพคนละญาติหรือทำบุญโรงพยาบาลส่งไว้หน่อยละกันมีโครงการที่จะต้องเดินทางหรือเริ่มอะไรใหม่โปรเจกต์ใหม่ช่วงนี้อาจจะลุยเรื่องของงานเยอะนิดนึงใจคิดเรื่องการเงินอยากจะหาเงินเยอะๆรวมทั้งเรื่องการลงทุนจะได้กำไรนะใครที่เล่นหวยเล่นหุ้นอะไรก็มีโอกาสที่จะสำเร็จด้วยเช่นกันมีผู้หญิงที่วางแผนเก่งอาจจะเกี่ยวข้องด้วยเช่นกันนะสำหรับชาววันอังคารและอุปสรรคอาจจะเยอะนิดนึงแต่ก็สามารถผ่านพ้นได้นะครับ